สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่งาน TFBO ที่ไบเทคบางนาค่ะ และวันนี้เราพามาชมบรรยากาศการจัดบูธออกงานแฟรนไชส์ของแต่ละแบรนด์กัน และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ FLA สมาคมแฟรนไชส์และ license ค่ะ และต่อไปนี้นะคะ เราจะพาไปชมบรรยากาศรอบๆงานกันค่ะ ว่าเป็นอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่ food truck นะครับเป็นรถที่จะมาแปลงเป็นสำหรับ สถานที่ที่ขายอาหารนะครับหรือขายเครื่องดื่มนะครับจะเห็นว่ารูปทรงแปลกๆแล้วก็ดูแล้วน่าสนใจนะครับเป็นพื้นที่ที่สามารถที่จะทำเป็นบริเวณที่จะ ทำให้ลูกค้านะครับที่ต้องการดื่มต้องการกินนะครับสนใจเข้ามานะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าที่บริเวณนี้นะครับมีรูปแบบของ food truck ที่ท่านเห็นอย่างนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับโดยเฉพาะด้านในก็มีแอร์นะครับมีตู้เย็นนะครับหรือว่ามี shelf ชั้นต่างๆนะฮะ แล้วก็ครับตามผมมานะครับว่าด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ จะเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้าง กว้างขวางนะครับเหมาะสำหรับการที่จะทำยังไงให้ ได้มีวาง อาหารหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆที่จะพร้อมเสิร์ฟสำหรับลูกค้านะครับว่า ตรงนี้ก็เป็นที่ชะล้างนะครับทำให้สะดวกในการที่จะทำแล้วก็นี่ก็เสิร์ฟอาหารออกไปได้นะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับ ครับบริเวณตรงนี้ก็เป็นด้านหน้าของเคาน์เตอร์นะครับที่เป็น รถ truck อย่างที่ผมว่านะครับเป็นรถที่ทำเรื่องของอาหารนะครับนี่ตอนนี้ผมอยู่กับน้องที่ดูแลนะครับอยู่ตอนนี้นะครับว่าสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างครับผมเห็นบรรยากาศสวยงามมากแล้วก็รถ
สวัสดีค่ะ
truck เหล่านี้เนี่ยนะฮะทำไมถึงมาร่วมงานในแฟรนไชส์ตอนนี้นะครับ
ก็คือมีคนติดต่อทางเราไปค่ะ แล้วเราก็ได้รับเชิญมา เราก็เลยมาออกค่ะ
ครับ รายละเอียดของการที่จะ ซื้อแฟรนไชส์หรือว่าซื้อรถ truck รถอาหารเนี่ยนะครับไป
เป็นรถ food truck ค่ะ
ทำเป็น food truck นะครับเป็นยังไงบ้างครับรายละเอียดครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ทางเราก็จะมีรายละเอียดส่งให้ในทางไลน์ให้ลูกค้าได้ add ไลน์ทางด้านนี้ได้เลยค่ะแล้วก็จะมีรายละเอียดส่งให้ลูกค้าทราบรายละเอียดของราคาแล้วก็ราคาเช่าราคาซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ อ๋อ ครับมีรูปแบบของการเช่าก็ได้ซื้อก็ได้นะฮะผมเห็นมีรูปภาพที่บางทีสามารถลากไปในจุดที่เราต้องการได้
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะเรามีบริการรถลากแล้วก็รถสไลด์ให้ค่ะ
อย่างเช่น ครับอาจจะไปอยู่ตาม
ใช่
ธรรมชาติริมป่าเขาหรือว่าบ้านหรืออะไรอย่างนั้นก็ได้นะครับ
อ๋อแบบนี้ก็ได้ค่ะในจุดที่ลูกค้าต้องการเลยค่ะ
หรือว่าจะซื้อไป จอดไว้ตรงที่ที่ตนเองต้องการที่จะขายอาหารหรือขายเครื่องดื่มก็ได้อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ได้ค่ะได้
อ๋อฮะทำไมถึง ทำในรูปแบบแบบนี้ครับซึ่งในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยบางท่านบางคนก็อาจจะต้องการความแปลกใหม่นะครับอันนี้มีแนวคิดยังไงครับ
อ๋อของเราก็คือเหมือนกับว่าเป็นการ เป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่ เหมือนกับว่าเพิ่มแนวทางให้ลูกค้าเลือกอะค่ะไม่ต้องแบบไปก่อสร้างให้มันเสียเวลาหรือว่าเสียเงินเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะของเราก็คือเป็นตั้งเป็น
ครับ ครับ
mobile ก็คือสามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยแล้วก็สามารถเปิดร้านได้เลยพร้อมให้ลูกค้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ฮะขอให้เพียงมีสถานที่เท่านั้นเองแล้วก็
ใช่ค่ะ
จะเป็นในรูปแบบของการเช่าหรือว่าจะซื้อขาดไปเลยก็ได้นะครับ
ได้ค่ะ
ว่า add ไลน์ไปอย่างที่น้องเขาบอกนะครับ
ใช่ค่ะของเราชื่อบริษัท Streamline Thailand
ครับฝากกับท่านผู้ชมนะครับถ้าเกิดว่าสนใจจะติดต่ออย่างไรหรือว่าจะซื้อไปแล้วจะได้ประโยชน์มากสูงสุดยังไงครับฮะ
ได้ประโยชน์แน่นอนค่ะ <laughs>
<laughs> โอเคครับขอบคุณครับทุกท่านครับเดี๋ยวพบกันในช่วงต่อไปนะครับ ครับทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่ที่เคาน์เตอร์บาร์ <laughs> ของกิ๊บเก๋นะครับเรียกว่ายืนอยู่ตรงนี้นะรู้สึกมีบรรยากาศเหมือนกับเราอยู่ในร้านกาแฟ หรือว่าอยู่ในร้านอาหารที่มีบรรยากาศที่สบายๆนะครับผมอยู่กับคุณกุ้งนะครับซึ่งดูแล
ใช่ก็ได้ ค่ะ
หมีใหญ่ใช่ไหมฮะบิ๊กแบร์นะครับอยากจะทราบว่าความแปลกใหม่หรือความน่าสนใจตรงนี้นะฮะมีที่มาที่ไปยังไงและทำไมถึงมีรูปแบบที่น่าสนใจอย่างนี้ครับ
ใช่ค่ะ ก็คือเราเริ่มจากการที่เราหลงใหลในงานไม้อะนะคะ
ครับ
เราก็ผลิต product ของเราจากไม้ ไม้สน
ไม้สนครับ
ใช่ค่ะไม้ที่นำมาทำอะค่ะ
ฮะ
จะเป็นไม้ที่ เป็นวัสดุเหมือนจะเหลือใช้
ครับ
แล้วเราก็เอามาสร้างมูลค่าด้วยการ เพิ่มการดิไซน์เข้าไปย้อมสีอะไรเข้าไปให้มันดูละมุนขึ้น
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับฮะ
ค่ะ เป็นงานฝีมืออะค่ะ
ครับ
แล้วก็แต่ละงานแต่ละครั้งอะค่ะ กุ้งก็จะเปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยๆ มันก็จะได้ทำให้เราแบบ
อืม
สนุกกับการออกแบบด้วย แล้วลูกค้าก็จะไม่เบื่อ ลูกค้าที่ติดตามเราก็จะคอยเจอกับผลงานของเราแบบในแต่ละครั้ง แต่ละครั้งของการออกบูทของเรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับรูปแบบของการจำหน่ายเนี่ยมียังไงบ้างครับเป็นขายขาดไปเลยหรือว่ามีระบบแฟรนไชส์มีอะไรยังไงครับ
ขายขาดไปเลย หมายความว่าเราไปสร้างร้านให้ลูกค้าจนเปิดธุรกิจ
ไปสร้างร้านให้
ใช่ค่ะ
ครับ
โดยที่อาจจะแบบว่า ให้เราอะไปทำพื้นที่ให้
ครับ
เรามีร้านกาแฟอยู่ร้านหนึ่งที่ซึ่งเราเป็นคนสร้าง เราออกแบบทั้งหมด
อ๋อ
เราก็จะแค่ว่า
อ๋อ
by Big Bear ที่เหลือก็จะเป็นชื่อของลูกค้าหมดเลย
ครับครับ
ให้เรา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะดูแลในเรื่องของ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ร้าน คอนเซปต์ อะไรอย่างงี้ให้
ครับผมเข้าใจแล้วครับว่าถ้าท่านใดนะครับมีเงินนะก็ยังไม่มีไอเดียยังไม่รู้จะขายอะไรดีนะครับแต่ว่าอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีอาจจะมีสถานที่หรือยังไม่มีก็แล้วแต่นะครับอยากจะให้ทางทีมงานของ Big Bear เนี่ยนะครับไปออกแบบสถานที่ให้มันกิ๊บเก๋ให้มันมีบรรยากาศแบบละมุนละมุนอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะนะครับถ้าเป็นรูปแบบของร้านอาหารนะฮะร้านกาแฟนะครับหรือว่าจะเป็นบรรยากาศแบบชิลๆนะฮะ
ร้านเหล้าก็น่าดื่ม
ร้าน
เพราะว่าตกเย็นปุ๊บ เช้าบรรยากาศหนึ่งตกเย็นเป็นบรรยากาศอีก
โอ้
น่าดื่มมาก
น่าดื่มน่าดื่มนะครับเพราะฉะนั้น
อะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะแล้วก็ในงบที่ลูกค้าอะสามารถที่จะออกแบบ ได้ด้วย
ครับไม่มากเกินไป
คือไม่ต้องกลัวว่า over cost เลยเพราะว่าวัสดุที่เราเอามาใช้เนี่ยคือเป็นวัสดุที่ราคาไม่แพง
ครับครับ ไม่แพงด้วยครับ
ค่ะจับต้องได้ง่ายค่ะ
ครับก็ถ้าสนใจจะติดต่อยังไงครับคุณกุ้ง
ติดต่อเข้ามาที่ Big Bear เลยค่ะ search เลยค่ะแล้วก็มีผลงานให้ดูในแฟนเพจ
ครับ
Facebook แฟนเพจอะนะคะ
อืมฮะก็
แล้วก็ add LINE กุ้งมาได้
ครับง่ายๆก็คือ Big Bear ใน Google หรือว่าใน
เฟซบุ๊ก
YouTube นะฮะ Facebook ก็ได้นะครับ
ค่ะ ในช่องยูทูบเราก็มี
แต่ที่สำคัญก็คือถ้าหากว่าหาไม่เจอนะครับติดต่อมาทางพี่พลคน SME ได้เลยนะครับนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณคุณกุ้งมากนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันในโอกาสต่อไปนะครับ
ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับ พี่พลคน SME นะครับมาพบกับผู้บริหารนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนำเกมเนี่ยนะครับมา
โอ้ ครับ
ตอบสนองความสนใจของผู้ที่เล่นเกมและต้องการที่จะเพ้นตัวละครที่อยู่
ใช่ครับ
ในเกมนั้นๆนะครับ
ใช่ครับ
ขออนุญาตอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเมื่อกี้นี้นะฮะที่ว่าพอสนใจที่จะ ให้ตัวละครแต่ละตัวที่ตัวเองเล่นเนี่ยนะฮะมีสีสันอะไรเงี้ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ครับผมตอนแรกนะครับก็ต้องซื้อกล่องเกมไปก่อนนะครับ
อ๋อครับฮะ
ครับในนี้ก็จะมีแผงโมเดลอยู่เอาไว้ประกอบนะครับประกอบเสร็จปุ๊บเราก็สามารถเอาไป
ครับ ครับ
paint สีตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ
อ่า
ตัวอย่างเช่นนะครับเราต้องการเป็นโมเดลตัวนี้นะฮะเราก็ซื้อสี ที่ครบชุดของตัวนี้อยู่แล้วก็คือ paint ให้มันเป็นตัวนี้เลยนะครับ
ครับ อ่าฮะฮะ
ก็จะเป็นทั้งสองอันนี้ตัวฝ่ายร้าย
ครับ
ถ้าผมมองคือตัวกะโหลกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้เป็นตัว
อ๋ออ่า
Space Marine
ก็คือให้ตัวเอกของเรื่อง
นะครับ ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ อ๋อ
พอ paint เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็สามารถเอามาทำสงครามกันได้แบบนี้
ครับ อ๋ออ๋อฮะฮะ
นะครับผม
ครับ
นั่นแหละครับเป็นไงเหล็กอีกแบบหนึ่ง
หมายความว่าของเล่นคนที่อยากจะมีกิจกรรม
ใช่ใช่เบื่อแล้วโทรศัพท์มือถือเบื่อคอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยก็มาลองหัด
อดิเรกนะฮะ
paint ดูเพื่อหนึ่งคือฝึกสมาธิ
ครับ
ครับผมและอย่างหนึ่งถ้าสนใจจะฝึกพัฒนาภาษาอังกฤษก็สามารถได้เพราะว่าส่วนใหญ่เกมเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย
อ๋อมี
ใช่ครับผม
ประโยชน์อยู่ในนี้อยู่หลายๆอย่างนะครับ
มีประโยชน์ในเรื่องใช่ใช่ครับผม
โดยเฉพาะการมีแนวความคิดสร้างสรรค์นะครับ
ใช่ใช่ครับ
ผมเห็นด้านหลังนี่มีสีต่างๆนะฮะช่วยอธิบายให้นิดหนึ่งครับว่า
ได้ครับผม
ฮะ ตรงนี้ที่มีสีแล้วก็มีทั้งสเปรย์และมือ มีพู่กันที่จะเอาไปเพ้นอะไรต่างๆด้วยนะครับฮะ
ครับผมเนี่ยครับอันนี้เป็นตัวเริ่มแรกนะครับคือถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยคือยัง
ครับ
paint ไม่เป็นเลย
อ่าฮะฮะ
ก็คือซื้อพวกนี้นะครับซื้อไปเป็นก็จะมีสีให้
ครับ
สีพื้นฐานให้นะครับก็จะมีพู่กันแล้วก็มีโมเดลอยู่3ตัวตามรูปแบบนี้เลยนะครับ
อ่ะ ครับ
แล้วก็ไปพ่นสีถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากให้พ่นสีรองพื้นเพื่อสีจะได้ติดแน่นทนนานแต่จริงๆก็สามารถใช้ได้เลยเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
แต่เราแนะนำคือใช้สีสเปรย์ด้วย
ครับ
นะครับผมพอเสร็จปุ๊บแล้วก็
อืม
มันจะมีขั้นตอนการ paint อยู่อย่างเงี้ยนะครับผม
ฮะ ฮะ
ขั้นตอนแรกคือทาสีอะไรอะไรเงี้ยทาสี base สี shade layer อะไรพวกเนี้ยนะครับ
ครับ
พอทาเสร็จแล้วก็จะเป็นตามรูปแบบนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับผม
ครับอืม
พอเสร็จปุ๊บถ้ามีความสนใจหรือความชอบแล้ว
ฮะ
ก็สามารถซื้อเซตใหญ่ๆขึ้นไปอีก
ครับ
แบบนี้นะครับ
อ่า โอ้
YouTube ก็นี่จะเป็นหมื่นแล้วมั้งครับที่ดู YouTube อยู่
แสดงว่ามีFacebook Fanpage อยู่
มีครับผม
นะครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะมีกลุ่มก็เรียก community ของเราอยู่นะครับผมก็จะมีการพูดคุย
อ่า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  อ่า อ่าฮะ
การนัดกันมาเล่น
อ่าอ่า
เพราะแต่ละคนเขาจะมีทัพเป็นของตัวเอง
อ่าอ่าครับ
นะครับผมพอได้ทัพปุ๊บนัด มาเล่น2,000 point อะไรเงี้ยก็ใช้เวลาในการเล่นประมาณ3-4 ชั่วโมง
แต่ต้องหิ้วต้องหอบอันนี้มาเจอกันมาเจอกันนัดหมายกัน
ต้องหิ้วทัพของตัวเองไปใช่ใช่ครับผม ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ประมาณนั้นเลยแล้วก็
ครับ
ทุกคนก็ดู enjoy มากกับการที่เอาโมเดลของตัวเองที่มีการ paint นะครับไปเล่นครับผมความสุขมากๆเลยแค่นั้นเอง
อ่ะ เอ๊ะแสดงว่ามีการประกวดด้วยไหมครับเท่าที่ผมฟังดูนี่มีเหมือนว่าที่ผ่านมา
ประกวด คือจริงๆเราก็มีการจัดอีเวนต์ประกวด paint เหมือนกันนะครับแต่นานๆครั้งเพราะว่าแต่ละคนก็คือแต่ละคนฝีมือและความพอใจของแต่ละคนเนี่ยมันพอใจของตัวเองอยู่แล้วผลงานของใครของมันนะครับ
ครับ ครับ อ๋ อ อ่ะอ่ะ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่แต่เราก็มีการตอนนี้ก็มีการจัด paint มังกรอยู่
เพชรมังกรครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับพี่พลคน SME อีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้ผมอยู่ที่บูธของอเล็กซันนะครับซึ่งด้านหลังที่พวกเราเห็นอยู่ณขณะนี้คงจะสังเกตว่ามีสีสันแปลกๆนะครับนั่นก็คือ เครื่องที่ ทำหน้าที่ในการที่จะขุดบิตคอยน์หรือขุด เรียกว่าเหรียญคริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับเชิญเข้ามาด้านในได้เลยครับฮะก็
คริปโตเคอเรนซี
เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับของงานแฟรนไชส์ในปีนี้นะครับอยากจะทราบรายละเอียดว่าเครื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะมาขุดบิตคอยน์ณช่วงนี้เวลานี้หรือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยได้อย่างไรครับเชิญครับ
ครับผมเครื่องพวกนี้นะครับก็ทำการขุดบิตคอยน์ได้เพราะว่าจริงๆเครื่องพวกนี้เป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับจริงๆกลไกเขาคือคอมพิวเตอร์ที่ใส่ซอฟต์แวร์เข้าไปเพื่อแก้อัลกอริทึมในการขุดบิตคอยน์นะครับ
ครับ ฮะ ฮะ
ซึ่งทางร้านเราครับ setting ให้หมดเลยครับ
ครับ
รวมถึงติดตั้งให้ถึงที่ด้วยครับมี warranty ให้3ปีครับ
โอ้ ครับ
ใช่ครับผม
เป็นรูปแบบแฟรนไชส์
เป็นรูปแบบแฟรนไชส์ด้วยค่ะ
ด้วยครับผมใช่ครับ
ครับหรือว่าจะซื้อขาดไปเลยก็ได้
จะซื้อขายเลยก็ได้
ได้เลยเช่นกันครับผม
อ๋อฮะรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
อ่า
ก็อย่างของเราอะค่ะ
ใน ครับ
จะสามารถเริ่มต้นทำตัวของเครื่องขุดได้ที่ ราคา 99,000 บาท ก็สามารถที่จะมีรายได้เดือนละประมาณ
ครับ
4,000 ถึง 5,000 บาทต่อเดือนนะคะหลังหักค่าไฟ
ครับ
ค่าไฟก็อยู่ที่ประมาณเดือนละ 1,000 บาทค่ะ
ครับ ก็เรียกว่าใช้เงินไม่ถึงแสนบาทก็สามารถที่จะมี
ใช้เงินไม่ถึงแสน รายได้
รายได้เข้ามาแต่ละเดือนแต่ละเดือนได้นะฮะในรูปแบบของการ ใช้เครื่อง คอมพิวเตอร์นะครับ
ใช่ค่ะ ในการขุด
ที่มีอาจจะฮาร์ดแวร์ที่มีการประมวลผลที่สูงหน่อยนะครับมาใช้นะครับในส่วนของ ความสนใจของคนไทยดีกว่านะครับณเวลานี้ในเรื่องของการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็จริงๆถามว่ามันเป็นยังไงบ้างก็ด้วยตอนนี้เนาะยุคแบบนี้แล้วก็เศรษฐกิจแบบนี้มันทำอะไรก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากเนาะไม่ว่าเราจะไปเปิดร้านอาหารร้านกาแฟหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ฮะ ครับ
มันค่อนข้างจะเสี่ยงกับการลงทุนแต่ตัวเนี้ยค่ะเหมือนเราได้เริ่มทำธุรกิจ แต่เรายังสามารถเอาตัวเราไปทำงานอย่างอื่นได้โดยที่เราไม่ต้องเอาแรงเราลงมาเพราะตรงเนี้ยมันเหมือนมีตัวพนักงานให้เราแล้ว
ครับ อ่า
นะคะเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากเสียบปลั๊กแล้วปล่อยเขาทำงานแล้วก็รอรับเงินเข้ากระเป๋าได้เลยค่ะ
ครับ <laughs>
ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ
ที่สำคัญก็คือจะต้องมีสถานที่แล้วก็มีไฟฟ้านะครับ
มีไฟฟ้ากับอินเทอร์เน็ตค่ะ
อินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็เงินลงทุนจำนวนหนึ่งซึ่งก็ไม่มากนะครับยังไงถ้าหากว่าสนใจนะครับที่จะมีรายได้นะฮะต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการขุดเหรียญคริปโตเคอเรนซีซึ่งก็เป็นกระแสณเวลานี้นะฮะน่าสนใจนะครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้แล้วอะค่ะเพราะว่าโลกมันเปลี่ยนไปเนาะ
ใน ครับ ฮะ
ถ้าเรายังอยู่ที่เดิมหรือว่าเราไม่เปลี่ยนตามโลกยังไงโลกก็พาเราเปลี่ยนอยู่ดีเนาะ
ครับ
ก็ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะกับตัวเครื่องขุดของบริษัทอเล็กซอนนะคะ
อเล็กซอนนะครับฮะก็
สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0649323556 ค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องๆทั้งสองท่านนะครับลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศของงานหลังจากที่เราให้พิธีกรภาคสนาม เป็นคนพาไปเดินชมบูธและสอบถามรายละเอียดต่างๆ หลังจากที่ทุกคนได้รับชมคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆที่เข้ามาชม และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง SME Station นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายนะคะ